สวัสดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพนะเรามาดูกันเป็นแนวทางค่ะ มาดูว่ากุมภาพันธ์นี้มีแนวโน้มว่านะคะนะงานเงินความรักหรือสุขภาพจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะคะ เราจะต้องรับมืออย่างไรนะคะ แม่หมอใช้ไพ่3สำรับประกอบกันค่ะ เรามาดูที่การงาน เราดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มันยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่เนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ เรานำไปปรับใช้นะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ของเรา เรื่องของการงานคนเกิดวันเสาร์นะคะนะสี่ดาบขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ เจอสภาวะนิ่งเลยนิ่งตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ นิ่งนี่คือเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เรารอคอยมันก็เหมือนกับมันยังไม่มานะคะ จะทำอะไรได้คือทำอะไรได้ไม่มากอะค่ะ เราอาจจะถือโอกาสว่าเราพัก <laughs> เราพัก บางคนอาจจะแบบว่า <coughs> ลาพักร้อนนะคะ ลาพักร้อนหรือว่าหยุดงานเพื่อที่จะแบบชาร์จแบตชาร์จพลังให้ตัวเองนะคะ ต้องหยุดบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์สองดาบนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการติดต่อประสานงาน มีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจค่ะนะคุณมีความลังเลใจสองจิตสองใจในการที่จะกระทำการบางอย่างนะคะนะสภาวะค่อนข้างนิ่งนะคะ อันนี้ก็นอนเฉยๆนั่นนอนเฉยๆขยับไม่ได้ ขยับเดี๋ยวมีดาบลอยอยู่เหนือคุณนะคะ ขยับนี่คือเจ็บตัวเลยนะขยับเจ็บตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คืออะไรนิ่ง นะ สำหรับใบที่2นะคะ คุณก็นั่งนิ่งๆเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะนะแต่ว่าอาจจะต้องมีการเตรียมตัวบางสิ่งบางอย่างเพราะคุณถือดาบนะนั่นหมายความว่านะคุณมีศักยภาพบางอย่างนะคะ คุณมีอาวุธ คุณมีอะไรที่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ อาจจะอยู่ในช่วงของการคิดการใคร่ครวญหรือการตัดสินใจนะคะในเรื่องของการงานนะครึ่งเดือนหลังก็ยังชั่วนะคะนะมีราชาไม้ขึ้นมาในเรื่องของการงานถ้ามีราชาไม้ขึ้นมาเนี่ยนะมันบ่งบอกถึงศักยภาพของคุณในการบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายวันเสาร์นะคะทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง คุณบริหารจัดการคุณจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงวันเสาร์อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำงานได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะจากกับคนที่เขาเก่งกับคนที่เขาเชี่ยวชาญ แล้วคนคนนี้นะจะช่วยเหลือทางการงานของคุณได้จะช่วยผลักดันได้นะคะ แม่หมอยังมองว่าครึ่งเดือนหลังทุกอย่างจะเริ่มก้าวหน้าเริ่มคืบหน้าแล้ว มาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ ประกอบกันค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม สองดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะเป็นไพ่ใบเดียวกันนะคะแต่คนละสำรับนะความหมายก็ใกล้เคียงกันค่ะนะตั้งแต่ต้นเดือนนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจเจอสภาวะที่คุณ ทำได้แค่นั่งนิ่งๆเฉยๆแล้วก็เตรียมพร้อมไปนะคะมือจับดาบนะคุณนั่งเฉยๆคุณปิดตาคุณมองไม่เห็นอะไรคุณไม่รู้ว่าจะไปในทางไหนนะคะนะคุณอาจจะนั่งอยู่ในรถนะนั่งอยู่ในเรือหรือนั่งอยู่ บนยานพาหนะบางอย่างนะคะคุณนั่งอยู่ตรงนี้โดยที่คุณไม่รู้ว่ายานพาหนะนี้จะพาคุณไปที่ไหนเราอาจจะคาดเดาอนาคตไม่ได้นะแต่มือคุณสองมือเนี่ยจับดาบไว้เตรียมพร้อมนะในภาพนะคะนะจับดาบเตรียมพร้อมนั่นหมายความว่าคุณก็มีการเตรียมความพร้อมของคุณว่าไม่ว่า ยานพาหนะนี้นะคะจะพาคุณไปที่ไหนคุณมีอาวุธคุณมีการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่ว่าพอถึงจุดหมายตรงนั้นเนี่ยนะคุณสามารถจัดการได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคุณจะรู้ว่าคุณจะจัดการอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะทำอะไรมากไม่ได้แต่เราเตรียมความพร้อมของเราได้นะคะ8ไม้นะคะ8ไม้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ในเรื่องของการขยับขยายงาน หรือเป็นไพ่ของในเรื่องของการที่แบบว่าทำงานมากกว่า1อย่าง นะการทำงานมากกว่า1อย่างการขยายงานนะคะการ พัฒนานะคะการพัฒนางานพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพนะทำอะไรที่มากกว่าเดิมนะแต่ทีเนี้ยมันอยู่คู่กับ2ดาบอะค่ะนะอาจจะเป็นไปได้ว่า1วางแผนขยายงานนะวางแผนว่าจะทำงานมากกว่า1อย่างแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจนะมีปัญหาเรื่องเอกสารมีปัญหาในเรื่อง ข้อกฎหมาย มีปัญหาในเรื่องของความพร้อมบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณยังลังเลใจในการที่จะขยับขยายบางคนทำงานอยู่จ็อบเดียวอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะทำอันนั้นด้วยทำอันนี้ด้วยแต่ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ มาดูอีกใบหนึ่ง อัศวินดาบนะคะครึ่งเดือนหลังก็ยังดีคือจริงๆแล้วอัศวินดาบเนี่ยเป็นไพ่ดาบก็จริงแต่เป็นไพ่ดาบที่บ่งบอกถึงว่านะการใช้พลังเยอะๆของคุณน่ะถ้าสมมุติว่าเราลดความใจร้อนเราลงแล้วก็สุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะมีราชาดาบนะคะนะเป็นไปได้ว่าคุณเองคุณสามารถจัดเต็มในเรื่องของการงานได้นะคะลุยงานได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังและมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยแต่ยังคงต้องควบคุมนะควบคุมความใจร้อนควบคุมอะไรที่แบบว่ามันจะวู่วามเกินไปต้องควบคุมให้ได้ เอาเป็นว่าเรื่องงานเรามาลุ้นครึ่งเดือนหลังนะคะก็พอจะได้แบบว่าทำโน่นทำนี่ได้บ้างครึ่งเดือนแรกถือโอกาสพักกันแล้วกันค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อม มันค่อนข้างนิ่ง มาดูไพ่แนะนำนะคะ Art Oracle นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์เรื่องของการงานค่ะ นะอาจจะต้องพยายามที่จะกระตุ้นตัวเองนะคะนะความสดใสไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสดใสบ่งบอกถึงความมีชีวิตชีวาบ่งบอกถึง แนวคิดใหม่ๆนะคะความทันสมัยด้วยนะคะนะความทันสมัยการทำอะไรที่นอกกรอบนะคะในภาพนี้นะคะจะเป็นผู้หญิงที่สูงอายุแต่ดูเสื้อผ้าดูกระเป๋าดูอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง หายากคนแบบนี้นั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้อยู่นอกกรอบนะมันอาจจะเป็นคำแนะนำของคุณว่าคุณอาจจะลองคิดอะไรที่มันนอกกรอบคิดอะไรที่แบบใหม่นะไม่ใช่แบบเดิมๆที่คุณเคยทำมาตลอดในเรื่องของการงานนะคะบางทีการปรับตัวปรับแนวคิด นะใหม่ในเรื่องของการงานอาจจะช่วยให้ทุกอย่างมันโอเคมากขึ้นนะคะมันดีขึ้นก็เป็นไปได้ นะคะนะในขณะเดียวกันเราต้องการให้คนอื่นมองเราอย่างไรเราก็ต้องพยายามที่จะเป็นคนคนนั้นเช่นนะสมมุติว่าคุณทำงาน <coughs> คุณทำงานนะคุณต้องการให้ลูกค้ามองว่านะร้านค้าคุณเป็นแบบนี้กิจการคุณเป็นแบบนี้ตัวคุณเองคุณเป็นตัวแทนของกิจการนะคุณต้องแสดงออกถึงความเป็นกิจการของคุณเองนะคะเช่นนะคนที่ขายกระเป๋าแบรนด์เนมขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะนะการแต่งตัวของคุณคุณก็ต้องใช้สินค้าคุณก็ต้องแต่งตัวเป็นแบบในลักษณะแบรนด์เนมอันนี้คือการที่แบบว่านะแสดงตัวตนของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นนะคะในศักยภาพของเราหรือในความเป็นกิจการของเรานะคะนี่ก็ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างลองนำไปปรับดูนะคะ ต่อไปการเงินค่ะ การเงินคนเกิดวันเสาร์นะคะ ราชินีไม้นะคะคือจะว่าไปราชินีไม้ก็เป็นไพ่ที่ เงินคล่องตัวนะคะสองถ้วยก็คล่องตัวแต่ในเมื่อมันไม่ใช่ไพ่เงินนะคะพอมันไม่ใช่ไพ่เงินเนี่ยการที่เราจะหวังว่าเราจะได้เงินก้อนเงินมันจะเข้ามาแบบมาเยอะๆอะไรแบบนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมาตามสมควรนะคะนะความเป็นไพ่ไม้นั่นหมายความว่านะคะนะความสำเร็จทางการงานก็นำมาซึ่งเงินนะคะนะสองถ้วยอาจจะบ่งบอกถึงแรงสนับสนุนในเรื่องทางการเงินจากคนรอบข้างหรืออาจจะบ่งบอกถึงการใช้จ่ายเงินอย่างสบายอกสบายใจอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มีสีไม้ค่ะ สีไม้เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะถ้าพูดเรื่องของการเงินก็อาจจะหมายถึงรายจ่ายของเราเกี่ยวกับเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้การเฉลิมฉลองหรือการออกงานหรือบางทีนะเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีเรื่องที่ต้องไปแบบไปงานแต่งไปงานเลี้ยงงานบุญงานบวชก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันไม่มีไพ่ของความกดดันไม่มีไพ่ของอาการแบบว่าคิดมากคิดหนักก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็ใช้จ่ายสบายมือเหมือนกันนะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เรามาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะประกอบกันค่ะ สองถ้วยนะคะเป็นไพ่สองถ้วยเช่นเดียวกันนะคะกับสำรับนี้นะสองถ้วยบ่งบอกถึงความสบายอกสบายใจแล้วก็บ่งบอกถึงความช่วยเหลือจากอีกฝ่ายหนึ่งจากคนรอบข้างจากคนใกล้ชิดกรณีที่คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงรายจ่ายของเราที่เกี่ยวเนื่องกับคนใกล้ชิดนะคะบางคนมีแฟนนะมีแฟนไปกินข้าวกับแฟนนัดไปเที่ยวกับแฟนมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้มากขึ้น แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าคุณขาดเหลือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินหมุนไม่ทันอะไรแบบนี้มันช็อตมันอะไรมานะคะคนที่จะช่วยคุณได้ก็คือแฟนคนใกล้ชิดหรือพี่น้องนะคะหรือเพื่อนสนิทประมาณนี้มีคนช่วยนะคะไพ่2ถ้วยขึ้นมาถึง2ใบนะไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงินค่ะ มีไพ่เดทด้วยนะคะช่วงกลางเดือนค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะคุณอาจจะต้องวางแผนการเงินใหม่นะคะนะไอ้ที่วางแผนมาว่านะกุมภาพันธ์นะฉันจะประหยัดตรงนี้นะอันนี้ฉันจะใช้จ่ายตืดๆไปเนี่ยนะมันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันเยอะเกินไปคุณต้องปรับใหม่ต้องปรับแผนต้องวางแผนใหม่นะมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจ่ายแต่บางทีเราอาจ จะคิดว่า เช่นยกตัวอย่างกันแล้วกันนะยกตัวอย่างว่าบางคนจ่ายบัตรเครดิตนะคะคุณวางแผนเอาไว้ว่าคุณจะจ่ายเท่านี้เท่านี้แต่พอถึงเวลาจริง จ่ายขั้นต่ำเนี่ย มันคืออะไรที่มันคือบางสิ่งบางอย่างที่บางทีรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ถูก ก็ยังทำนะคะในเรื่องของการเงินนะคะนะรวมถึงว่าใครที่คิดว่าเงินช่วงกลางเดือนเงินจะได้ไหมตามเป้าหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ได้ตามเป้านะคะนะความเป็นไพ่เดทขึ้นมาแน่นอนบ่งบอกถึงปัญหาบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจที่ทำให้เราเครียดนะแต่ว่าก็มีข้อดีเล็กๆนะคะสำหรับไพ่สำรับนี้คือนะต่อให้คุณเดือดร้อนนะคะนะมีคนช่วยนะคะมีคนช่วยนะเราก็คงจะต้องแบบว่าก่อนจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ ลองแบบว่าวางแผนสำรองเอาไว้ดีกว่านะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นไพ่งานค่ะ คือต้องบอกว่าอาจจะต้องลุยงานให้มากขึ้นนะเพื่อให้งานสำเร็จเร็วขึ้นเพื่อให้มีความสำเร็จได้เห็น เมื่อมองเห็นความสำเร็จนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเมื่อมองเห็นความสำเร็จก็จะได้เงินมากขึ้นนะไพ่งานเมื่อกี้ครึ่งเดือนหลังมันเหมือนกับว่าก็มีความก้าวหน้าไปนะคะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีเงินเข้ามาตามเป้านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ต้องเหนื่อยต้องลุยต้องวิ่งเต้นนะคะเราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะคะคุณต้องวิ่งเต้นคุณต้องสู้คนที่ทำธุรกิจเนี่ยนะคนทำธุรกิจคนค้าขายนะคะคุณจะทำแบบเดิมไม่ได้คู่แข่งมาแรงนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้สุดตัวนะคุณต้องสู้สุดตัวถ้าคุณชนะคู่แข่งได้ นะคุณก็จะได้เงินมากคุณจะขายดีกว่าเขานะบางทีร้านเราอะต่อให้สมมติว่านะกิจการคุณเล็กกว่าอีกกิจการหนึ่ง แต่พอคุณลุยคุณวิ่งเต้นคุณทำงานในเชิงรุกคุณขายในเชิงรุกนะคะยอดขายคุณดีกว่าอีกบริษัทหรืออีกร้านที่ใหญ่กว่าคุณนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะ มาดู ให้แนะนำนะคะ คำแนะนำเรื่องการเงิน คือต้องบอกว่ามันไม่มีไพ่เงินขึ้นมานะคะ แต่ว่าไอ้ความเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องเงินเงินทองทองก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ยังพอมีทางออกยังมีทางแก้อยู่นะแม่หมอก็แนะนำตามหน้าไพ่ไปแล้วเนาะเรานำไปปรับดูค่ะ คำแนะนำพิเศษเรื่องการเงินจาก Art Oracle นะคะ นะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคนนะคะ มันเป็นภาพผู้ชายผู้หญิงหันหน้าเข้าหากันนะคะ เป็นภาพของคนที่อาจจะมีการพูดคุย มีการวิ่งเต้น มีการที่แบบว่าประสานงาน หรือมีการขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ เน้นนะคะขอความช่วยเหลือจากคนที่บางทีเป็น คนเป็นผู้ คนละเพศกับเราประมาณนี้เนาะนะผู้หญิงเราก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ชายประมาณนี้นะคะนะอาจจะต้อง ขอความช่วยเหลือจริงๆจังๆแล้วล่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะเราไม่ได้ว่าเราไม่ชอบไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมใครนะแต่จริงๆความช่วยเหลือของเรานี่ที่เราไปขออาจจะเป็นความช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะมีงานพิเศษช่วยฉันไหมเช่นสมมติว่าเราไปคุยกับเพื่อนนะคะเป็น connection ของเราหรือเป็นลูกค้าเก่าเป็นอะไรที่เราสนิทสนมด้วยประมาณเนี้ยนะมีงานมี job พิเศษไหมนะคะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้เป็นอะไรที่แบบว่าทำพิเศษขึ้นมาเพื่อให้เราได้เงินพิเศษมากขึ้นประมาณนี้นะคะลองพิจารณาดูเนาะ ต่อไปมาดูความรักกันค่ะ คนโสดวันเสาร์ กุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง The Tower นะคะขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้แบบว่าตกใจนะคะสถานการณ์นั้นคืออะไร <laughs> มีคนเข้ามาคุย เข้ามาชอบเข้ามาจีบโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะนะตอนแรก The Tower ขึ้นมาแล้วก็ตกใจนะเจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้เครียดหรือเปล่านะคะตามมาด้วย1ถ้วย The Sun นะคะไพ่ความรักชัดๆนะคะ ความเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ความรักความรู้สึกดีมีชีวิตชีวานะคะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ The Tower ขึ้นมาคุณจะทำแบบเดิมไม่ได้ถ้าคุณยังต้องการความรักถ้าคุณยังต้องการมีใครสักคนถ้าคุณต้องการที่จะไม่โสดต่อไปนะคะถ้าไม่อยากจะโสดแล้วนะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ The Tower ต้องเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เราเคยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้นะกินข้าวร้านนี้ใช้ชีวิตแบบนี้นะไปเดินห้างนี้นะงานอดิเรกคือแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ทำผมแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือแล้ว คุณจะดึงดูดความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วมีโอกาสสานสัมพันธ์มีโอกาสที่ว่านะพอเจอกันปุ๊บคุยกันปั๊บนะคะถูกใจแล้วก็นะภายในเดือนกุมภาพันธ์ตกลงเป็นแฟนกันมาดูในรายละเอียดดูซิ นะมี7เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะ เจอทางสายงานเดียวกันด้วยหรืออาจจะบ่งบอกถึงว่านะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณคือทำงานน้อยลง จากคนที่เคยแบบว่าอู้ฉันทำงานพอมีเวลาที่แบบ <coughs> เขาบอกว่าต้องทำ OT นู่นนี่นั่นฉันรับดะเลยนะต้องการเงินฉันทำงานแบบว่าไม่ลืมหูลืมตามาเนี่ยอาจจะต้องทำงานน้อยลงนะคะ หรือบางทีก็เจอทางสายงานนะมี3เหรียญด้วยนะคะนะเด่นสุดๆเลยนะคะคือนะพอเวลาได้พูดได้คุยได้เจอกันแล้วเนี่ยจะมีการพูดคุยติดต่อกันมากขึ้นนะคะนะอาจจะ ใช้คำว่าอาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักกันอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนประมาณเนี้ยนะหรืออาจจะเป็นคนที่บางทีเราเวลาเราไปติดต่อประสานงานอีกหน่วยงานหนึ่ง <coughs> อีกบริษัทหนึ่งประมาณเนี้ยก็จะมีแบบว่ามีการเริ่มต้นพูดคุยนะคะ มี6ดาบด้วยนะคะนะ6ดาบก็จริงๆก็บ่งบอกถึงการพัฒนาเหมือนกันนะคะนะมันเป็นภาพที่แบบว่ามีคนนั่งอยู่บนนกที่เหาะไปนะคะนั่นหมายความว่าแม่หมอมองว่ามันเป็นการพัฒนานะคะนะแต่ด้วยความที่มันไม่ใช่รถนะคะมันไม่ใช่เครื่องบินมันเป็นนกบินนะคะดังนั้นอาจจะไอความเร็วเราอาจจะพูดลำบากนะคะก็ต้องแล้วแต่แรงลมแล้วแต่อะไรหลายๆปัจจัยเอาเป็นว่าโอกาสในการพัฒนามีแน่นอนแต่ว่าจะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยเป็นค่อยไปแม่หมอว่าดี ดีสำหรับคนโสดวันเสาร์นะคะมีโอกาสที่คุณจะสานสัมพันธ์ต่อไปจนถึงขั้นแบบว่าเป็นแฟนกันเนาะ ไพ่แนะนำ Art Oracle แนะนำว่าอย่างไรนะคะ แม้ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ว่าก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะคะในส่วนของคนแปลกหน้า ต้องระวังคนแปลกหน้าถ้าเป็นคนที่อยู่ดีๆทักมาอยู่ดีๆทักมาแบบไม่รู้จักกันมาก่อนประมาณนี้คือมันมีไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องเหมือนกับว่ามีคนที่แบบว่าแนะนำนะมีเพื่อนของเพื่อนมีอะไรแนะนำมาเนี่ยแม่หมอมองว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้าเราอาจจะต้องดูให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนแบบเจอคนมาหลอกนะเจอคนมาเอาเปรียบเราอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าด้วยหน้าไพ่มันดีแต่ก็เลยอยากจะแนะนำว่า ถ้ามาทางแบบว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะน่าจะดีกว่าหรือเป็นคนที่เราก็เห็นหน้าค่าตากันเนี่ยเราเคยไปติดต่อ <coughs> แผนกนี้หน่วยงานเนี้ยนะคะก็เคยเห็นคนคนนี้บ่อยๆเนี่ยถือว่าไม่ใช่แปลกหน้าแล้วก็ถือว่าโอเคนะมีโอกาสสานสัมพันธ์ได้นะคะก็ระวังและกันนะคะ คนแปลกหน้านะ มาดูความรักคนมีแฟนมีคู่กัน คนที่มีแฟนมีคู่ความรักของคุณนะคะคนเกิดวันเสาร์ความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ8ไม้เป็นไพ่งานนะคะ มี5ดาบด้วย นะมีราชินีดาบนะไพ่ก็อาจจะออกมาในลักษณะที่ไม่ค่อยได้หวานชื่นนะไม่ค่อยได้โรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะก็ต่างคนต่างทำงานแหละต่างคนต่างเหนื่อยต้องบอกว่าเหนื่อยด้วยนะคุณก็เหนื่อยแล้วคุณก็มีเรื่องเครียดคุณก็มีปัญหาของคุณแฟนคุณเขาก็มีปัญหาของเขานะคะมันก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าอาจจะมีการปะทะคารมนะมีคือด้วยความที่ว่ามันเครียดนะคะเราเครียดเขาเครียดในที่นี้พอเวลามาพูดมาคุยกันมันก็อาจจะมีแบบว่ามีปะทะคารมมีไม่เห็นด้วยนะอาจจะมีตึงๆกันบ้างความสัมพันธ์ค่อนข้างตึงเครียดในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มาดูอีกสำรับหนึ่งสิ คือแต่ครึ่งเดือนแรกนะก็อาจจะมีเรื่องของระยะห่างนะคะอาจจะคุยกันน้อยด้วยเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้ค่ะ มีสี่เหรียญนะคะ มีอัศวินไม้ค่ะ แล้วก็ The Empress คือต้องบอกว่าไพ่มันไม่ได้หวานมันไม่ได้โรแมนติกมันมีแต่ไพ่งานมีแต่ไพ่เงินนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีเรื่องที่สำคัญในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ควรจะโฟกัสคือเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการหาเงินหาทองเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดความคาดหวังลงนะลดความคาดหวังว่านะแฟนจะต้องมาดูแลเอาอกเอาใจนะเวลาเราทักไปเขาก็จะต้องรีบตอบนะคือบางทีช่วงเราว่างเขาอาจจะไม่ว่างหรือช่วงเขาว่างแล้วเราอาจจะไม่ว่างมันก็เลยอาจจะมีปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆอย่าใจร้อนนะคะมันมีแนวโน้มเหมือนกันช่วงครึ่งเดือนแรกอะไม่ทะเลาะหรอก นะต่างคนต่างเข้าใจเราก็ยุ่งเขาก็ยุ่งนะคะพอยุ่งยุ่งเหมือนกันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะนะแล้วก็เข้าใจกันดีนะแต่พอช่วงกลางเดือนนะพอช่วงกลางเดือนนี่จะเริ่มแบบว่าจะเริ่มมีอารมณ์ร้อนนะเริ่มมีหงุดหงิดใส่มีใช้คำพูดแรงๆใส่กันอะไรประมาณนี้นะก็คงจะต้องนะพยายามควบคุมนะคะถ้าแฟนหงุดหงิดใส่นะคะหรือถ้าเขาเหมือนกับว่า นะเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้เราเราก็แค่พยายามเข้าใจเขานะคะ เราไม่ไปเรียกร้องซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็รู้จักที่จะยอมแพ้นะคะก็จะลดปัญหาลงได้นะคะ นะส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ย ก็จะมีตึงเครียดบ้างแต่ถ้าเราลดอีโก้ของเราลงแล้วก็เราก็พยายามที่จะใช้ความเข้าอกเข้าใจก็จะดีนะคะผู้ชายวันเสาร์คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณเอาแต่ใจตัวเองนะบางทีก็พยายามควบคุมจู้จี้จุกจิกนะพยายามจะเอาให้ได้ดั่งใจคุณต้องพยายามเข้าใจนะคะคุณต้องพยายามเข้าใจเขามันอาจจะมีแต่ว่ามันจะไม่ทั้งเดือนหรอกมันจะมีบางช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าแฟนคุณก็น่ารักดีนะบางช่วงเขาก็น่ารักเอาอกเอาใจคุณเวลาเขาอารมณ์ดีแต่เวลาเขาเหนื่อยๆเวลาเขาเหนื่อยๆเขาอาจจะมีจู้จี้จุกจิกมี มีแบบไม่ใช่สาวหวานละนะคะ <laughs> คุณก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจเนาะนะก็ยอมเข้าไปนะคะนะส่วนผู้หญิงวันเสาร์คุณต้องควบคุมตัวเองดีๆนะบางทีคุณเองคุณก็คือถ้าคุณสบายใจนะคะถ้าคุณทำงานไม่เหนื่อยคุณไม่เครียดคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่าหวานโรแมนติกช่างเอาอกเอาใจนะคะนะอ่อนโยนนุ่มนวลคือเป็นผู้หญิงแบบ perfect เลยทีเดียวนะคะคือสมบูรณ์แบบมากๆแต่พอคุณเหนื่อยหรือคุณมีเรื่องเครียดปุ๊บ คุณก็จะกลายร่างเป็นอีกคนนึงนะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังว่าแฟนเราเขาจะรับได้ไหมและเขาจะรู้สึกอะไรหรือเปล่านะคะนี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะก็ประคับประคองกันไปค่ะนะไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตถึงขั้นต้องเลิกลากันอะไรไม่ขนาดนั้นนะคะมันก็เป็นปัญหาของความเป็นคู่เนาะนะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่ให้ดูคุณจะได้นำไปปรับแล้วก็ไปเพิ่มความระมัดระวังนะคะ คนที่บอกว่า มีปัญหากันอยู่แล้วอยากที่จะกลับมาคืนดีกันประมาณเนี้ย แหมมันก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะพอดีมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณพยายามจะมาพูดคุยกันพยายามจะมาปรับความเข้าใจอ่ะมีโอกาสจะทะเลาะซ้ำนะคะเพราะคุณก็แรงคุณก็มีเหตุผลของคุณเขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วมันอาจจะไม่มีตรงกลางนะคะนอกจากว่าคุณจะคุยกันแล้วมีตรงกลางก็อาจจะพอมีสิทธิ์แต่แม่หมอว่าโอกาสก็น้อยอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะต้องทำใจเนาะใจเย็นๆค่ะ ในส่วนของคำแนะนำพิเศษนะคะสำหรับความรักคนมีแฟนมีคู่นะอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันนะคะนะแล้วก็เน้นในเรื่องของการที่แบบมันเป็นคำแนะนำนะคะความเป็นแฟนมันต้องมีความใกล้ชิดนะคุณดูภาพนะคะ <laughs> มันต้องมีความใกล้ชิดมันต้องมีเรื่องของการ ความสนิทสนมความสัมพันธ์ในลักษณะแฟนนะคะก็คงจะต้องอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะคะแต่งงานแล้วนะคะต้องมีเวลาใช้เวลาด้วยกันต้องมี ได้อยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะตามใจเอาอกเอาใจกันคนที่แบบว่าเป็นแค่แฟนกันก็อาจจะนะจากที่เคยแบบว่าโอ๊ยเนี่ยมือฉันก็ไม่ให้จับนะขาอ่อนก็ไม่ให้เห็น แหมนะมันพอไพ่แนะนำก็อาจจะให้เขาเห็นขาอ่อนสักหน่อยได้ไหม <laughs> จับมือสักนิดนึงนะคะพอให้มันหวานให้โรแมนติกพอให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวานะคะถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากหน้าไพ่กันละกันนะคะมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ชายหญิงเนาะก็ต้องไม่ลืมนะคะเรื่องตรงนี้ก็สำคัญซึ่งหลายๆคู่มันอาจจะเป็น ประเด็นที่ทำให้ขัดแย้งกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะ ราชาเหรียญนะคะ ถือว่าแข็งแรงนะ มี The Devil นะ มีราชาดาบนะ รู้สึกว่าเรื่องของการงานหรือเรื่องความเครียดนะคะ ความกดดันหรือความคล่ำเคร่งกับบางเรื่องบางเรื่องจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะ อาจจะมีปวดหัวมีไมเกรนขึ้นนะคะ ปวดกล้ามเนื้อนะ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็จะเที่ยวเยอะนะคะ จนส่งผลเสียต่อสุขภาพ ชอบดื่มก็จะห้ามใจตัวเองไม่ค่อยได้ อาจจะดื่มเยอะหน่อย เครียดหน่อยฉันก็ดื่มประมาณนั้นนะคะ เป็นการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งอ่ะจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ เวลากินก็ไม่กินนะ พอบทจะกินก็กินเยอะเกินไป หรือเวลานอนก็ไม่นอน บางคนก็เล่นเกมนะคะ บางคนก็แชทจนดึกจนดื่นนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพในลักษณะนี้ค่ะ มี2เหรียญนะคะนะ บางคนทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกินไปนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะปวดแขนปวดขาได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีลักษณะนี้เนาะนะส่วนใครที่เจ็บป่วยแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะนะแต่ยังไงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่นะแข็งแรงนะคะ ต่อให้คุณแบบว่าบางท่านบอกว่าป่วยจะผ่าตัดจริงๆเลยไหมหมอมีหมอนัดผ่าตัดช่วงครึ่งเดือนหลังนะมันจะปลอดภัยไหมปลอดภัยนะคะ หมอเก่งด้วยนะหมอเก่งด้วยแล้วคุณเองคุณก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่เดี๋ยวฟื้นตัวแน่นอนนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ดวงคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ